ปิสุณาวาจานั้น มีองค์สี่คือ หนึ่ง พินทิตโพปโร ผู้อื่นที่พึงให้แตกกัน สอง เพทปุเรศคารตา มุ่งให้เขาแตกกันว่า คนเหล่านี้จักเป็นผู้ต่างกัน และแยกกันด้วยอุบายอย่างนี้ หรือ ปิยกัมยตา ประสงค์ให้ตนเป็นที่รักว่า เราจักเป็นที่รัก จักเป็นที่ไว้วางใจ ด้วยอุบายอย่างนี้ สาม ตัดโชวายาโม ความพยายามที่เกิดแต่ความมุ่งให้เขาแตกกันนั้น สี่ ตัสสะตทัตตะวิชานนัง ผู้นั้นรู้เรื่องนั้น บทว่า อิเมสังเพทายะ ความว่า ฟังในสำนักของคนเหล่าใดที่ตรัสไว้ว่า จากข้างนี้เพื่อให้คนเหล่านั้นแตกกัน บทว่า พินนานังวาสันทตา ความว่า มิตรสองคนก็ดี ภิกษุร่วมอุปัชฌาย์เป็นต้น สองรูปก็ดี แตกกันด้วยเหตุไรๆก็ตาม เข้าไปหาทีละคน แล้วกล่าวคำเป็นต้นว่า การแตกกันนี้ไม่ควรแก่ท่านผู้เกิดในตระกูลเช่นนี้ ผู้เป็นพหูสูตอย่างนี้ ดังนี้ กระทำกระทำเนืองๆซึ่งการสมาน บทว่า อนุปทาตา ความว่า ส่งเสริมการสมาน อธิบายว่า เห็นคนสองคนพร้อมเพรียงกันแล้วกล่าวคำเป็นต้นว่า ความพร้อมเพรียงนี้สมควรแก่ท่านทั้งหลาย ผู้เกิดในตระกูลปานนี้ ผู้ประกอบด้วยคุณเห็นปานนี้ ดังนี้ กระทำให้มั่นเข้า ชื่อว่า ชอบคนที่พร้อมเพรียงกัน เพราะมีคนที่พร้อมเพรียงกันเป็นที่มายินดี อธิบายว่า ในที่ใดไม่มีคนพร้อมเพรียงกัน ไม่ปรารถนาแม้จะอยู่ในที่นั้น พระบาลีเป็นสมัคคราโม ก็มีความอย่างเดียวกัน บทว่า สมัคครโต แปลว่า ยินดีแล้ว ในคนผู้พร้อมเพรียงทั้งหลาย อธิบายว่า ไม่ปรารถนาแม้จะละคนผู้พร้อมเพรียงเหล่านั้นไปอยู่ที่อื่น ชื่อว่า เพลิดเพลินในคนที่พร้อมเพรียงกัน เพราะเห็นก็ดี ฟังก็ดี ซึ่งคนผู้พร้อมเพรียงกันแล้วเพลิดเพลิน ข้อว่า สมัคคกรณี วาจัง ภาสิตา ความว่า กล่าวแต่วาจาที่ทำให้เหล่าสัตว์พร้อมเพรียงกันอย่างเดียว ซึ่งเป็นวาจาแสดงคุณแห่งสามัคคีเท่านั้น ไม่กล่าววาจานอกนี้ เจตนาหยาบคายส่วนเดียว ซึ่งให้เกิดกายประโยค และวจีประโยค อันเป็นเหตุตัดความรักของผู้อื่น ชื่อว่า ผรุสวาจา เพื่อเข้าใจผรุสวาจานั้นอย่างแจ้งชัด พึงทราบเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องวาจาหยาบ แต่ใจไม่หยาบ ได้ยินว่า เด็กคนหนึ่ง ไม่เอื้อเฟื้อถ้อยคำของมารดา ไปป่า มารดาไม่สามารถให้เด็กนั้นกลับได้ จึงได้ด่าว่า ขอให้แม่กระบือดุจงไล่มึง ทันใดนั้น แม่กระบือป่าได้ปรากฏแก่เด็กนั้น เหมือนอย่างมารดาว่าทีเดียว เด็กนั้นได้กระทำสัจจกิริยาว่า สิ่งที่มารดาของเราพูดด้วยปากจงอย่ามี สิ่งที่มารดาคิดด้วยใจจงมีเถิด แม่กระบือได้ยืนอยู่เหมือนถูกผูกไว้ในป่านั่นเอง ประโยคแม้ตัดความรักอย่างนี้ ก็ไม่เป็นผรุสวาจา เพราะมีจิตอ่อนโยน จริงอยู่ บางครั้งมารดาบิดาย่อมกล่าวกับลูกน้อยๆ ถึงอย่างนี้ว่า พวกโจรจงห้ำหั่นพวกเจ้าเป็นชิ้นๆ ดังนี้ แต่ก็ไม่ปรารถนาแม้ให้กลีบบัวตกเบื้องบนของลูกน้อยๆเหล่านั้น อนึ่ง อาจารย์และอุปัชฌาย์บางคราวก็กล่าวกับพวกศิษย์อย่างนี้ว่า พวกนี้ไม่มียางอาย ไม่เกรงกลัว คุยอะไรกัน จงไล่มันไปเสีย แต่ก็ว่า ย่อมปรารถนาให้ศิษย์เหล่านั้นสำเร็จการศึกษา และบรรลุมรรคผล เหมือนอย่างว่า วาจาไม่เป็นผรุสวาจา เพราะคำอ่อนหวานก็หาไม่ ด้วยว่า ผู้ต้องการจะฆ่า พูดว่า จงให้ผู้นี้นอนให้สบาย ดังนี้จะไม่เป็นผรุสวาจาก็หาไม่ ก็วาจานี้เป็นผรุสวาจาทีเดียว เพราะมีจิตหยาบ ผรุสวาจานั้นมีโทษน้อย เพราะผู้ที่ตนพูดหมายถึงนั้น มีคุณน้อย มีโทษมาก เพราะผู้นั้นมีคุณมาก ผรุสวาจานั้นมีองค์สามคือ หนึ่ง อโกสิตโพปโร คนอื่นที่ตนด่า สอง กุปิตาจิตตัง จิตโกรธ สาม อโกสนา การด่า บทว่า เนลา ความว่า โทษเรียกว่าเอละ วาจาชื่อว่าเนลา เพราะไม่มีโทษ อธิบายว่า มีโทษออกแล้ว เหมือนอย่างเนลัง ไม่มีโทษที่พระองค์ตรัสไว้ในประโยคนี้ว่า รถคืออริยมรรคมีองค์ไม่มีโทษ มีหลังคาขาว ดังนี้ บทว่า กันนสุขา ความว่า สบายหู เพราะมีพยัญชนะสละสลวย คือไม่ให้เกิดการเสียบหู เหมือนแทงด้วยเข็ม วาจาชื่อว่าชวนให้รัก เพราะไม่ให้เกิดความโกรธ ให้เกิดแต่ความรักในสรีระทั้งสิ้น เพราะมีเนื้อความสละสลวย วาจาชื่อว่าจับใจ เพราะถึงใจ คือเข้าไปสู่จิตได้สะดวก ไม่กระทบกระทั่ง วาจาชื่อว่าเป็นคำชาวเมือง เพราะอยู่ในเมือง โดยเหตุที่บริบูรณ์ด้วยคุณ ชื่อว่าเป็นคำชาวเมือง แม้เพราะเป็นถ้อยคำอ่อนโยน เหมือนนารีที่เติบโตในเมือง ชื่อว่าเป็นถ้อยคำชาวเมือง แม้เพราะวาจานี้เป็นของชาวเมือง อธิบายว่าเป็นถ้อยคำของชาวกรุง จริงอยู่ ชาวกรุงย่อมเป็นผู้มีถ้อยคำเหมาะสม เรียกคนปูนพ่อว่าพ่อ เรียกคนปูนพี่ว่าพี่ วาจาชื่อว่า คนส่วนมากรักใคร่ เพราะถ้อยคำอย่างนี้ เป็นถ้อยคำที่คนส่วนมากรักใคร่ วาจาชื่อว่าคนส่วนมากพอใจ เพราะเป็นที่พอใจ คือทำความเจริญใจแก่คนส่วนมาก โดยที่คนส่วนมากรักใคร่นั่นเอง อกุศลเจตนาที่ให้เกิดกายประโยค และวจีประโยค อันเป็นเหตุให้เข้าใจเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ ชื่อว่า สัมผัปปลาปะ สัมผัปปลาปะนั้น ชื่อว่ามีโทษน้อย เพราะมีอาเสวนะน้อย ชื่อว่ามีโทษมาก เพราะมีอาเสวนะมาก สัมผัปปลาปะนั้นมีองค์สองคือ นิรัตถกถา ปุเรขารตา มุ่งกล่าวถ้อยคำที่ไร้ประโยชน์ มีเรื่องภารตะยุทธ และเรื่องชิงนางสีดาเป็นต้น สอง ตถารูปีกถากัทนัง กล่าวเรื่องเช่นนั้น ชื่อว่าพูดถูกกาล เพราะพูดตามกาล อธิบายว่า พูดกำหนดเวลาให้เหมาะแก่เรื่องที่จะพูด ชื่อว่าพูดแต่คำจริง เพราะพูดคำจริง แท้ แน่นอน ตามสภาพเท่านั้น ชื่อว่าพูดอิงประโยชน์ เพราะพูดทำให้อิงประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ภายหน้านั่นเอง ชื่อว่าพูดอิงธรรม เพราะพูดทำให้อิงโลกุตตรธรรมเก้า ชื่อว่าพูดอิงวินัย เพราะพูดให้อิงสังวรวินัย และปหานวินัย โอกาสที่ตั้งไว้ เรียกว่าหลักฐาน คำชื่อว่ามีหลักฐาน เพราะหลักฐานของคำนั้นมีอยู่ อธิบายว่า พูดคำที่ควรจะต้องเก็บไว้ในหัวใจ บทว่า กาเลนะ ความว่า และแม้เมื่อพูดคำเห็นป่านนี้ ก็มิได้พูดโดยการอันไม่ควร ด้วยคิดว่า เราจะพูดคำที่มีหลักฐาน ดังนี้ อธิบายว่า แต่พูดพิจารณาถึงการอันควรเท่านั้น บทว่า สาปเทสัง ความว่า มีอุปมา มีเหตุ บทว่า ปริยันตวตึ ความว่า แสดงกำหนดไว้แล้ว พูดโดยประการที่กำหนดแห่งคำนั้นจะปรากฏ บทว่า อัฏฐสันหิตัง ความว่า พูดคำที่ประกอบด้วยประโยชน์ เพราะผู้พูดจำแนกไปโดยนัยยะแม้มิใช่น้อย ก็ไม่อาจให้สิ้นสุดลงได้ อีกอย่างหนึ่ง พูดคำที่ประกอบด้วยประโยชน์ เพราะประกอบด้วยประโยชน์ที่ผู้พูดถึงประโยชน์นั้นกล่าวถึง มีอธิบายว่า มิใช่ตั้งเรื่องหนึ่งไว้เรื่องหนึ่ง แล้วไปพูดอีกเรื่องหนึ่ง บทว่า พืชคามภูตคามสมารัมภา ความว่า เว้นขาดจากการพรากคือการโค่น ด้วยภาวะแห่งกิริยามีการตัด การทำลาย และการเผาเป็นต้น ซึ่งพืชคามห้าอย่าง คือพืชเกิดแต่รากหนึ่ง พืชเกิดแต่ลำต้นหนึ่ง พืชเกิดแต่ข้อหนึ่ง พืชเกิดแต่ยอดหนึ่ง พืชเกิดแต่เมล็ดหนึ่ง และซึ่งภูตคาม มีหญ้าและต้นไม้สีเขียวเป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่ง บทว่า เอกภัตติโก ความว่า ภัตมีสองมื้อ คือภัตที่พึงกินเวลาเช้าหนึ่ง ภัตที่พึงกินเวลาเย็นหนึ่ง ในภัตสองมื้อนั้น ภัตที่พึงกินเวลาเช้า กำหนดด้วยเวลาภายในเที่ยงวัน ภัตที่พึงกินเวลาเย็นนอกนี้ กำหนดด้วยเวลากินเที่ยงวันภายในอรุณขึ้น ฉะนั้น แม้จะฉันสักสิบครั้ง ในเวลาภายในเที่ยงวัน ก็เป็นผู้ชื่อว่าฉันหนเดียวนั่นเอง ที่ตรัสว่า มีภัตเดียวดังนี้ ทรงหมายถึงภัตที่พึงกินเวลาเช้านั้น ชื่อว่า รัตตุปรโต เพราะเว้นจากการฉันในราตรีนั้น การฉันในเมื่อเลยเวลาเที่ยงวันไป จนถึงเวลาพระอาทิตย์ตก ชื่อว่าวิกาลโภช ชื่อว่างดการฉันในเวลาวิกาล เพราะงดการฉันแบบนั้น งดเมื่อไหร่ งดตั้งแต่วันผนวด ณ ฝั่งแม่น้ำอโนมา ชื่อว่า ดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล เพราะการดูเป็นข้าศึก คือเป็นศัตรู เพราะขัดต่อพระศาสนา ที่ว่า จากการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรี และดูการเล่นอันเป็นข้าศึก คือจากการฟ้อนรำ ขับร้อง และประโคมด้วยตนเอง ด้วยอำนาจฟ้อนเองและให้ผู้อื่นฟ้อนเป็นต้น และการดูการฟ้อนเป็นต้น โดยที่สุดที่เป็นไปด้วยอำนาจการฟ้อนของนกยูงเป็นต้น อันเป็นข้าศึก จริงอยู่ การประกอบด้วยตนเอง ซึ่งกิจมีการฟ้อนรำเป็นต้นก็ดี การให้ผู้อื่นประกอบก็ดี และการตีที่เขาประกอบก็ดี ไม่ควรแก่ภิกษุทั้งหลายเลย และไม่ควรแก่ภิกษุณีทั้งหลายด้วย ในบรรดาเครื่องประดับทั้งหลาย มีดอกไม้เป็นต้น ชื่อว่ามาลา ได้แก่ดอกไม้อย่างใดอย่างหนึ่ง ชื่อว่าคันธะ ได้แก่คันธชาติอย่างใดอย่างหนึ่ง ชื่อว่าวิเลปนะ ได้แก่เครื่องประเทืองผิว ในบรรดาเครื่องประดับเหล่านั้น บุคคลเมื่อประดับ ชื่อว่าทัดทรง เมื่อทำร่างกายส่วนที่พร่องให้เต็ม ชื่อว่าประดับ เมื่อยินดีด้วยอำนาจของหอม และด้วยอำนาจการประเทืองผิว ชื่อว่าตกแต่ง เหตุเรียกว่าฐานะ ฉะนั้นจึงมีความว่า คนส่วนมากกระทำการทัดทรงมาลาเป็นต้น เหล่านั้น ด้วยเจตนาเป็นเหตุให้ทุศีลใด พระสมณโคดมเว้นขาดจากเจตนาเป็นเหตุให้ทุศีลนั้น